ร่วมกันค้นหาทางสายกลางแห่งอิสลาม กับสำนักจุฬาราชมนตรี ในรายการสำนักจุฬาเบิกฟ้าอิสลาม ร่วมสร้างสังคมคุณภาพ ดุลยภาพและความสมานฉันท์เพื่อความมั่นคงของประเทศและอุมมะห์ สมัครสมาชิกทีวีสำนักจุฬาวันนี้ พิเศษเพียง หนึ่งพัน บาทต่อปี รับบัตร ไอพลัส เอกสิทธิพิเศษสำหรับทีวีสำนักจุฬา รับส่วนลดจากร้านค้าชั้นนำที่ร่วมรายการ พร้อมรับสัมมนาคุณการประกันอุบัติเหตุจากทิพยตะกาฟุนตามเงื่อนไขที่กำหนด สอบถามรายละเอียดได้ที่ call center โทร ศูนย์ แปด สี่ เจ็ด สี่ สี่ หนึ่ง หนึ่ง หก หก หรือศูนย์บริการธุรกิจโทรทัศน์สำนักจุฬาราชมนตรีใกล้บ้านท่าน
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ ขอความเมตตาปราณีจากพระผู้เป็นเจ้าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เกิดกับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับอัลฮัมดุลิลละห์ครับต้องขอชุกรนะครับขอขอบคุณต่อพระผู้เป็นเจ้าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ให้โอกาสทีมงานรายการสำนักจุฬาเบิกฟ้าอิสลามในช่วงชวนคิดชวนคุยกลับมาพบกับท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งเป็นภารกิจของทางสำนักจุฬาราชมนตรีนะครับที่มอบภารกิจให้ทางดรวิสุทธิ์บิลาเตะนะครับและคณะนะครับได้ผลิตรายการสำนักจุฬาเบิกฟ้าอิสลามเพื่อที่จะสรรสร้างความเข้าใจนะครับท่ามกลางความหลากหลายทางวัฒนธรรมและโดยเฉพาะอย่างยิ่งครับท่านผู้ชมครับทางสายกลางเพื่อคุณภาพชีวิตและสังคมนี่เมนในการเดินรายการสำนักจุฬาเบิกฟ้าอิสลามนะครับที่จะต้องทำความเข้าใจ ในพระบัญชาของพระผู้เป็นเจ้าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นก็คือพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานและก็อัลหะดีษแบบอย่างพระวจนะของบรมศาสดานบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับวันนี้ครับท่านผู้ชมครับที่จะสนทนา กับท่านอาจารย์ดรวิสุทธิ์บิลาเตะนะครับบอกได้เลยนะครับว่า ผู้หญิงต้องฟังและก็ผู้ชายต้องรู้ด้วย แต่เราคุยกันเรื่องราวของผู้หญิงผู้หญิงนะครับ แต่เรื่องเนื่องในเนื่องในวันสตรีสากลที่ผ่านมาเมื่อวันที่ แปด มีนาคมที่ผ่านมานี่เองนะครับ ก็มี การ เรียกว่าบรรจุให้เป็นวันสตรีสากลโดยสหประชาชาตินะครับ ที่ให้เห็นถึงคุณค่าความสำคัญของเพศแม่หรือว่าผู้หญิง และโดยเฉพาะอย่างยิ่งในวิถีอิสลามตามพระบัญชาของอัลเลาะห์ตะอาลาเนี่ยนะครับ ได้ได้ให้สิทธิเสรีภาพหรือว่าให้ความสำคัญของผู้หญิงผู้หญิงอย่างไรบ้างนะครับ เรามารับฟังเรื่องราวการทำความเข้าใจจากอาจารย์ดอกเตอร์วิสุทธิ์บิลาเตะ และก็ท่านบรมศาสดานบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับ ให้ความรักกับสตรีเพศอย่างไร และก็สามี สามีที่น่ารักทุกบ้านนะครับ แม้ว่าจะเจอกับความจู้จี้ขี้บ่นของเธอบ้างนะครับ จะมีความรักต่อเธออย่างไรในกรอบอิสลามครับ อาจารย์วิสุทธิ์ครับ อัสสลามุอะลัยกุมครับอาจารย์
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ สลามท่านผู้ชมทุกท่านครับ
ครับวันนี้มาคุยเกี่ยวกับเรื่องผู้หญิงผู้หญิงครับอาจารย์ เรื่องราวของวันสตรีสากล มันมันมีข่าวที่เป็นสะท้อนอยู่เสมอนะครับอาจารย์ว่า คือผู้หญิงเขาเขาให้ โลกเนี่ยเขาให้ความสำสำคัญกับสตรี โดยเฉพาะเรื่องราวของกำหนดให้เป็นวันสตรีสากล เพื่อที่จะได้ได้ได้ไปให้ความสำคัญสิทธิเสรีภาพบ้าง การล่าสุดนี่นะครับ ปีล่าสุดก็ยังมีการเรียกร้องสิทธิเสรีภาพของผู้หญิง โดยอ้างถึงเรื่องว่าผู้หญิงถูกคุกคามนะครับ เรื่องราวของอันนี้เป็นเหยื่ออะไรมากมายทีเดียว ถึงที่นี่ในกรอบอิสลามอาจารย์
ครับ เอ่อ ประการแรกเนี่ย นะครับ บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม ประการแรกผมคิดว่าเมื่อเราจะตั้งวันอะไรขึ้นมาเนี่ย
ครับ
นะครับ เอ่อ เรามี เรามีสอง ประเด็นใหญ่ๆ ประเด็นที่หนึ่งก็คือเราอาจจะเห็นความสำคัญ ของสิ่งนั้น
ครับ
จึงต้องให้มีวันเพื่อกระตุ้นคนให้ระลึกนึกถึง
อืม
สองก็คือเราเห็นว่าสิ่งสำคัญดังกล่าวกำลังถูก กระทำการนั้นมิ มิ มิควร มิบังควรกระทำนะครับ
อืม ครับ
อาจจะถูกเหยียบย่ำ อาจจะถูกทำลาย ซึ่งถ้าปล่อยไว้เนี่ยก็อาจจะทำให้ เอ่อ สิ่งมีค่านั้น สูญหายไป หรือ
อืม
จะทำให้เกิดความเดือดร้อน ทุกข์ยากเกิดเป็นความเลวร้ายขึ้นในสังคมได้
ครับ
ใช่ไหมครับ ทีนี้พอตั้งวันสตรีสากลขึ้นมาก็แสดงว่าหนึ่ง โลกเริ่มที่จะให้ให้โลกเห็นความสำคัญ
ครับ
ของผู้หญิง
อืมอืม
นะครับ เอ่อ เพราะว่า เราแน่นอนครับก็เป็นเธอก็เป็นมนุษย์มนุษย์คนหนึ่งเหมือนที่ผู้ชายเป็น
ครับ
จะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายเนี่ยก็คือมนุษย์ เป็นสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงสร้างมาให้คู่กัน นะครับ ถ้าไม่มี ผู้ชายก็ไม่มีผู้หญิง
อืม
ถ้าไม่มีผู้หญิงก็ ก็ ก็ไม่มีผู้ชาย
อืม ครับ
ใช่ครับ อันนี้โดย โดยกฎแห่งธรรมชาติที่อัลลอฮฺวางไว้เป็นเช่นนั้น แต่บางทีพระองค์จะทรงอาจจะทรงให้ เอ่อ ผู้หญิง นะครับ อยู่ เกิดขึ้นมาเนี่ย โดยที่ไม่ต้องมีผู้ชายหรือผู้ชายเกิดมาโดยไม่ต้องมีผู้หญิง
ก็
ก็ได้นะครับถ้าพระองค์ประสงค์จะเป็นเช่นนั้น
ครับอืมอืม
ให้คนคนหนึ่งเกิดมาโดยไม่ต้องมีแม่
อืม
ก็ได้ ใช่ครับ
ครับ
และอาจจะให้คนคนหนึ่งเกิดมาโดยไม่ต้องมีพ่อคือไม่ต้องอาศัยผู้ชายก็ทำได้พระองค์ทรงทำได้ทุกประการ อย่างการสร้างฮาวะ ซึ่งเป็นผู้หญิงคนแรกของโลกใช่ไหมครับที่ที่อัลเลาะห์ทรงสร้างมาเนี่ย
อืม ครับ
ก็ทรงสร้างมาโดยไม่ต้องอาศัยแม่
อืม
ใช่ไหมครับก็คือทรงสร้างจากกระดูกซี่โครง
ครับ
ของผู้ชาย
อืม
นะครับ
ครับ
นะ ขณะเดียวกันก็ทรงสร้างท่านนบีอีซาอะลัยฮิสสลาม ทรงสร้าง
อืม
ให้เป็นลูกของท่านหญิงมารยัมโดยไม่ต้องอาศัยเพศชายเลย
อืม
ใช่ครับ
ครับครับ
ไม่ต้องไม่ต้องอาศัยเพศชายเลย
อืม
ก็ทรงทำได้เช่นกัน สิ่งสำคัญที่เราอยากจะชี้ให้เห็นก็คือ ทรงสร้างฮาวะเนี่ยจากซี่โครง ด้านซ้าย
อืม
ของอาดัม
อืม
นะครับ ซี่โครงนี่เป็นเป็นอวัยวะที่อยู่ตรงกลาง นะครับตรงกลางและเป็นซีกที่อยู่ที่เป็นหัวใจของของคนใช่ไหมครับเพราะว่าหัวใจของเราอยู่ทางด้าน
อืมอืม ด้านซ้าย
ด้านซ้ายที่อกด้านซ้าย
ครับด้านซ้าย อืม
ใช่ไหมครับอันนี้เนี่ย ก็ มันเป็นการบ่งชี้นะ เป็นการบ่งชี้ว่า ความเป็นเพศหญิงเนี่ย มันเป็นเสมือนหนึ่ง มันอยู่มันอยู่ใกล้กับหัวใจของผู้ชาย
อืมอืมอ๋อ
ใช่ครับนะฮะ
ไปกับสิ่งที่อวัยวะที่สำคัญนะ
คนคนคนก็ต้อง ใช่ใช่นะคนก็ต้องเอาเอ่อเขาต้องมองต้องมองเขาเหมือนอย่างที่เรารัก ถนอมหัวใจของเรา
อืม
ใช่ไหมครับไม่ใช่ไม่ใช่เอาไปเป็นเอ่อกระสอบทรายรองเท้า
อืมอืม
ใช่ไหมครับ
อืม
เอ่อไม่ได้เพราะว่าไม่ได้เขาไม่ได้ไม่ได้ถูกสร้างมาจากเท้า
ครับ อืม
นะ
ครับ
นะแต่ว่าจะเอาให้ไปอยู่บนบนศีรษะ ก็ไม่ได้เขาควรจะอยู่ตรงกลางนั่นแหละดีที่สุดแล้ว
อืมอืม อืมอืมอืม
ดังนั้นเราจึงมองต้องมองเพศหญิงในแบบกลาง
ใกล้ อืม
แบบกลางๆที่ไม่ใช่การเหยียบย่ำแต่ก็ไม่ใช่เทิดจนกระทั่งมันเอ่อมันมันเกินเลยคือต้องให้ความสำคัญแต่จะให้ความสำคัญแบบไหนก็แบบของความเป็นมนุษย์
อืม อื ม
ที่แตกต่างจากเพศชาย
อืมอืม
มนุษย์เป็นมนุษย์เหมือนกัน มีอะไรที่ที่เหมือนกันมากมายแต่ ความแตกต่างก็มี
อืม
ต้องมองถึงความแตกต่างให้ได้ ใช่ครับ
ครับครับ
มองความแตกต่างตรงนั้นแล้วก็จัดการไปตามนั้น
อืม
ซึ่งโลกทุกวันนี้ก็คือเรามีคนที่เรียกว่าเหยียบย่ำเพศหญิง เหยียบย่ำเพศหญิงเกินไป
ครับ
ซึ่งแน่นอนครับในโลกในอดีตก่อนอิสลามก็มองผู้หญิงเหมือนวัตถุ
อืม
ผมคิดว่าจนถึงทุกวันนี้ หลายคนก็ยังมองเพศหญิงเป็นเหมือนวัตถุชิ้นหนึ่ง
อืม
โดยเฉพาะในหมู่ผู้ชาย
ครับ
ใช่ครับ คุณลองดู เวลาผู้ชายนั่งคุยกันถึงเพศหญิงเนี่ย
อืม
เห็นไหมครับ บางทีเป็นการคุยกันแบบไม่ให้เกียรติ
อืม อืมอืม
ไม่ให้เกียรติเสมือนหนึ่งว่าเธอไม่ใช่มนุษย์
อืม
เห็นไหมครับ เป็นการพูดดูถูกในดูถูกทางเพศ การเหยียดหยามทางเพศเนี่ย จะมีอยู่เสมอเมื่อกลุ่มผู้ชายทั้งหลายหันหน้าเข้าหากัน หันหน้าเข้าหาพูดคุยหยอกล้อเฮฮาเนี่ย
อืม
จะต้องมีเรื่องของผู้หญิงเนี่ยเข้ามา ซึ่ง เอ่อ แต่เป็นการพูดในเชิงไม่ให้เกียรตินะ
อืมไอไอ
ไม่ให้เกียรติ
ครับ
อันนี้เท่ากับว่าแม้โลกจะผ่านมาผ่านยุคแห่งความป่าเถื่อนมาแล้วจนถึงปัจจุบันที่คิดว่าเป็นโลกแห่งความศิวิไลซ์ แต่หลายคนก็ยังมองผู้หญิงเป็นแค่เครื่องบำบัดทางเพศ เครื่องบำบัดอารมณ์ใคร่ของตัวเองเท่านั้นเอง
อืม อืม อืมอืม
เท่านั้น นะครับ อันนี้ก็คือคนทั่วไปไม่มีไม่มีศาสนา แต่ในหมู่กลุ่มคนที่มีศาสนา ผมก็คิดว่ายังมีอีกหลายหลายคนนะ
อืม
ที่ยังมองผู้หญิงเสมือนหนึ่งไม่ใช่มนุษย์
อืม
ไม่ต้องไปคนอื่นแล้วก็อย่างพวกเราที่เป็นมุสลิมนี่แหละ
ครับ อืม
มัสยิดบางแห่งเนี่ย เอ่อ ก็คือปิดกั้นไม่ให้ผู้หญิงเข้าไปเลย
อืม
คุณมองผู้หญิงเป็นอะไร คุณมองผู้หญิงเป็นอะไรจึงจึงเข้ามัสยิดไม่ได้
อืม
ทั้งทั้งที่ เขาสะอาดนะโอเค
ครับครับ
ถ้าถ้าเกิดเขาอยู่ในยามมีประจำเดือนเนี่ย เราก็ไม่ว่ากันเพราะหลักศาสนาเขาห้ามไว้
อืม
นะครับ ในยามที่ไม่สะอาดอย่าเข้าไปเลย
ครับ
แต่ในยามที่เขาสะอาด เขาต้องการจะเข้าไปละหมาดเนี่ย ทำไมบางมัสยิดจึงปิดกั้น
อืม
เอาอะไรมามาคิด ถ้าจะเอาถ้าถ้าจะบอกว่าจะตามสุนนะนบี สุนนะนบีไม่ได้เป็นเช่นนั้น เพราะสมัยนบีผู้หญิงก็ไปละหมาดที่มัสยิดนบวี
อืม
ไปเรียนรู้ไปศึกษา สิ่งที่นบีสอน
อืม
ไปฟังคุตบะห์เพื่อที่จะรับความรู้ ใช่ไหมครับ
ครับ
เหล่านี้เป็นต้น
อันนี้ก็สิทธิสิทธิสิทธิ
และนบีก็ห้ามเอาไว้ชัดเจนว่า
เท่ากัน
ลาตัมนาวอิมาอัลลอฮ์มาซาญิดัลลอฮ์ คือพวกเจ้าอย่าได้ห้าม บ่าวหญิงของอัลลอฮ์เนี่ย
อืม
นะ ไปไปมัสยิดของอัลลอฮ์ อย่าห้ามพวกเธอ
อืมอืม
อย่าห้ามพวกนางในการที่ถ้านางจะไปมัสยิด
อืม
อย่าห้าม ก็ต้องอนุญาตสิครับถ้าจะเดินตามแนวทางแห่งนบี
ครับ
เพราะว่านี่คือนี่คือส่วนหนึ่งของเพศชาย นี่คือซีกอีกอีกซีกหนึ่งของผู้ชาย ซึ่งถ้าไม่มีเขาเราก็อยู่ไม่ได้
อืม
นั้นทำไมทำไมมัสยิดจึงถูกจำกัดไว้เฉพาะผู้ชายล่ะ
อืม
เอาอะไรมามาคิด เอาอะไรมาสอน
หมายถึงว่าสิทธิที่เขามาได้มาละหมาดได้
ถูกต้อง
เหมือนกับผู้ชาย
ถูกต้องครับ
ทุกมิติเลย
ถูกต้องเพียงแต่ว่า
ครับ
มันมีความแตกต่าง
ครับความความความต่างตรงนี้ยังไงครับ
ใช่ไหมครับ ความต่างตรงนี้ก็คือที่ทางก็ควรจะอยู่ที่ทางที่เหมาะสมเหมาะสมกับเพศของตัวเอง
ครับ
เช่นที่ทางของการละหมาดจะถูกจัดเอาไว้เนี่ยนะ
อืมอืม
อิหม่ามผู้ชายแล้วก็ผู้หญิง คืออิหม่ามแถวผู้ชายก่อน
ครับ
จากนั้นแถวผู้หญิงก็จะอยู่ข้างหลัง
อืมอืม
ก็เป็นเช่นนี้
อันทุกช่วงเวลาใช่ไหมอาจารย์
ทุกละหมาดนั่นแหละ
ทุกวัดทุกวักตูเลย
ทุกวักตูเนี่ยสามารถไปได้ตราบใดที่การเดินทางไปนั้นไม่ก่อให้เกิดอันตรายหรือฟิตนะห์ใดๆกับผู้หญิงเช่น
อืม
ถ้าต้องเดินผ่านทางเปลี่ยวเดินทางผ่าน
อืม
ที่เปลี่ยวซึ่งอาจเกิดอันตรายอันนี้อย่าไป
อืมอืม
ไม่ใช่เขากีดกันสิทธิแต่แต่เป็นห่วงอันตรายที่จะเกิด
ครับ อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ
แต่ถ้าหากว่าไปแล้วไม่ไม่ไม่กลัวอันตรายอะไรเพราะว่าไม่ไม่ไม่มีอันตรายเนี่ยไม่มีโจรผู้ร้ายไม่มีคอยที่จะคุกคามคอยฉุดคร่า
อืม อืม
ก็เข้าไปสิ
ครับ
แล้วก็ผู้ชายก็อย่าห้าม
อืม
อย่าห้ามนะครับการแสวงหาความรู้เป็นหน้าที่ของผู้ทั้งผู้ชายและผู้หญิง
อืม อัน
นะครับเพราะว่า ทำไมล่ะผู้หญิง ต้องทำหน้าที่เป็นแม่ แม่เป็นเสมือนเบ้าหลอมสำคัญให้กับลูกใช่ไหมครับถ้าหากว่าแม่เนี่ยไม่รู้อะไรเลย
อืม
มีแต่มีแต่เรื่องกินนอนกับถ่าย แต่งตัวได้สวยแค่นั้นแล้วก็ไม่มีความรู้ที่จะอบรมบ่มเพาะสร้างนิสัยให้กับลูกแล้วก็สร้างอุดมการณ์ให้ลูกถามว่า
อืม
มันก็เหมือนเบ้าหลอม ไม่สวยลูกก็ออกมาเป็นยังไงครับในเมื่อเบ้าหลอมไม่ดีอย่างนี้
อืม ครับ ซึ่งแม่ก็มีมีเริ่มมีมีมีอิทธิพลมากกับความคิดของลูก
ถูกต้อง ถูกต้อง นะครับนั่นนั่นเองก็นั้น
ครับเป็นแบบอย่าง
<coughs> บางประเทศเห็นไหมครับ <coughs> มองผู้หญิงในเชิงอคติมาก
อืม
เอ่อเช่น <coughs> มองว่าผู้หญิงถ้าออกจากบ้านแล้วจะมีแต่เรื่องเลวร้าย
อืมอืม
จนถึงขั้นห้ามขับรถเลย
ครับ
ห้ามผู้หญิงไม่ให้ขับรถ
อืม เลย
ซึ่งก็ไม่รู้ว่าไปเอากฎเกณฑ์สุนนะนบีจากไหนหรือกฎเกณฑ์จากอัลกุรอานตรงไหน
เออ
ที่บอกว่าผู้หญิงเนี่ยห้าม ห้ามขับรถ
อืม
เอ่อผมเคยฟังเหตุผลของผู้รู้
ครับครับ
ของประเทศที่ห้ามกับผู้หญิงขับรถเนี่ย ก็ก็ได้เห็นเห็นเขาบอกว่า ถ้าให้เธอขับรถเป็นอิสระเนี่ยเธอก็จะขับไปทำความชั่ว
อืมไม่
มันสะท้อนให้เห็นว่ามุมมองของคนเหล่านี้มีอคติ เสมือนหนึ่งว่าเพศหญิงเนี่ยถูกบังเกิดมาเพื่อความเลวร้าย
อืม
เพื่อสร้างสิ่งที่เลวร้าย ทั้งทั้งที่เขาเองก็อาจจะไม่รู้กระมังว่าที่ที่คุณได้เป็นผู้รู้ขึ้นมาไม่ได้ผ่านเพศหญิงหรอก ถ้าเพศหญิงมีความเลวร้ายเนี่ยคุณก็คงอาจจะไม่ได้เป็น เป็นเป็นอาเลมเป็นโต๊ะครูกระมัง
เออเออครับ
เพราะว่าเธอก็จะต้องสอนคนให้ให้เป็นคนคนเลวหมด
ครับ
ใช่ไหมครับ
ก็
อ่านี่มันก็สะท้อนมุมมองอย่างนี้ซึ่งไม่น่าแปลกที่ว่าทำไมโลกตะวันตกจึงมองว่า มุสลิมเนี่ยอิสลามนะกดขี่ผู้หญิง
ครับ
ก็เพราะพฤติกรรมของคนกลุ่มนี้ซึ่ง
ครับ
มีความตกขอบมากในการมองเพศหญิงในเชิงชั่วร้าย
อืมครับอัลฮัมดุลิลละห์ครับท่านผู้ชมครับ ในช่วงเบรกแรกนะครับเรื่องราวของสิทธิเสรีภาพของสตรีในกรอบอิสลามมีมีอีกหลายอย่างทีเดียวนะครับท่านผู้ชมครับที่เข้าใกล้ตัวนะครับโดยเฉพาะในสิทธิเสรีภาพในเรื่องความเป็นเป็นแม่ความเป็นสากลในขณะนี้ผู้หญิงทำได้หลายๆอย่างทีเดียวแต่ที่ผ่านมา เราไม่รู้แค่นั้นเองและก็อาจารย์วิสุทธิ์ได้ถูกหยิบยกมานะครับหยิบยกมาเกี่ยวกับเรื่องราวของสิทธิสิทธิเสรีภาพห้ามขับรถในบางประเทศนะครับ แต่ในในเมืองไทยของเราณขณะนี้ความใกล้ตัว <laughs> พอมองถึงถึงสิทธิเสรีภาพณขณะนี้ครับท่านผู้ชมเรื่องราวของจะเป็นการเป็นผู้นำบ้างตอนนี้หลากหลายทีเดียวที่อยู่บนหัวอกของผู้หญิงนะครับไม่ว่าเรื่องราวของการเป็นผู้นำการทำมาหากินและก็การออกนอกบ้านเรื่องราวต่างๆเหล่านี้ในกรอบอิสลามนะครับในวิถีที่ที่เป็นไปในณขณะนี้เป็นคนดีของสามีการเป็นคนดีของลูกและก็เป็นคนดีของสังคมตอนนี้บทบาทของของสตรีมีมากนะครับสิทธิเสรีภาพบนผืนแผ่นดินนี้และก็โดยเฉพาะไปสู่ความเมตตาของอัลเลาะห์ตะอาลาด้วยนี่คือความปลอดภัยอะไรต่างๆที่จะสนทนากับดอกเตอร์วิสุทธิ์บินลาเตะในเบรกที่สองครับ
ร่วมค้นหาทางสายกลางแห่งอิสลามกับสำนักจุฬาราชมนตรีในรายการสำนักจุฬาเบิกฟ้าอิสลามออกอากาศทุกวันเวลา ยี่สิบนาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกาทางสถานีโทรทัศน์กู๊ดลิฟวิ่งจานดำช่องหนึ่งสามเจ็ดวันจันทร์ถึงพฤหัส ยี่สิบนาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีพบกับชวนคิดชวนคุยการสนทนาประเด็นความรู้ร่วมสมัย ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนำเสนอผลงานและกิจกรรมเด่นสำนักงานคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัด ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง ยี่สิบสองนาฬิกาสารธรรมอิสลามโดยคณาจารย์ผู้ทรงคุณวุฒิ ศุกร์เสาร์อาทิตย์พบกับรายการถามตอบปัญหาอิสลามในทางสายกลางวิเคราะห์สถานการณ์โลกมุสลิมะวันนี้เปิดโลกการศึกษาเครือข่ายสหกรณ์กิจกรรมสภาเครือข่ายช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมสำนักจุฬาราชมนตรีเกษตรมุสลิมและมุสลิมรักความสะอาด เติมเต็มกับสาระความรู้อิสลามที่หลากหลาย ยี่สิบนาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกาทุกวันทางกู๊ดลิฟวิ่งจานดำช่องหนึ่งสามเจ็ดร่วมบริจาคเพื่อการเผยแพร่อิสลามคือการร่วมสร้างความดีตามแนวทางแห่งอัลลอฮ์บริจาคผ่านบัญชีธนาคารกรุงไทยสาขาบิ๊กซีหาดใหญ่ชื่อบัญชีกองทุนการจัดทำรายการโทรทัศน์สำนักจุฬาราชมนตรีเลขที่บัญชี แปด แปด เจ็ด ศูนย์ สาม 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 หนึ่ง เก้า หนึ่ง หรือโทร ศูนย์ แปด สี่ เจ็ด สี่ สี่ หนึ่ง หนึ่ง หก หก
อัลฮัมดุลิลละห์ครับท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมอยู่ในช่วงชวนคิดชวนคุยครับรายการสำนักจุฬาเบิกฟ้าอิสลามนะครับสนทนาอยู่กับท่านดรวิสุทธิ์บินลาเตะนะครับคุณค่าความสำคัญของสตรีหรือว่าผู้หญิงผู้หญิงผู้หญิงในกรอบอิสลามเนื่องในโอกาสวันสตรีสากลแปดมีนาคมที่ผ่านมานะครับในกรอบวิถีอิสลามให้ความสำคัญในสตรีเพศอย่างไรบ้างนะครับและก็เรื่องราวของขับขับขับรถได้นะอาจารย์นะ
ทำไมไม่ได้นะ
ไปได้นะครับขับรถได้ไปไปละหมาดไปละหมาดที่มัสยิดก็ได้ทุกวักตู
ครับครับ ใช่
นะครับแล้วก็ณขณะนี้ครับอาจารย์คือสังคมเปิดกว้างมากทีเดียวนะครับแล้วก็ความไม่สบายใจความเป็นห่วงเป็นใยเหมือนกันแล้วก็พลังหญิงเกิดขึ้นมากมายในกรอบ
คุณอย่าลืมว่า
ครับ
ผู้หญิงในสมัยอดีตเนี่ยเคยออกรบออกทำสงคราม
อืม
จับอาวุธขึ้นฟาดฟันต่อสู้กับข้าศึกศัตรู ที่มารุกรานศาสนา
อืมผู้หญิงอะ
ทำไมทำไมยุคนี้คุณไม่ให้แค่ขับรถซึ่งไม่ได้ไปไปทำสงครามอะไรกับใคร
ครับ
ใช่ไหมครับ
ครับ
เกิดภัยเกิดภัยเกิดความภัยอะไรตามมาถ้าเธอจะหนีเนี่ยหนีด้วยรถเนี่ย
ต้อง
ก็ยังดีกว่าเธอจะหนีด้วยการวิ่ง
อืมใช่ใช่
ใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วถ้าเกิดว่าเธอจำเป็นต้องไปไหน และกับการนั่งแท็กซี่ให้คนอื่นขับกับการขับรถเองอย่างไหน ที่ที่ที่อะไรกว่าปลอดภัยกว่า
อืม อันนี้นี่เสเสเสรีภาพได้นะครับเสรีภาพได้ในส่วนความเป็นผู้หญิง
ใช่ ถูกต้องครับ อืม
และก็ในส่วนของเสรีภาพไม่ได้ก็ยังมีเหมือนกันในกรอบอิสลาม
คือมันเป็นทางสายกลางไงเราก็ไม่ได้ไม่ได้ไปกั้นปิดกั้นทุกอย่างจนกระทั่งเหมือนกับว่าเธอเป็น ไม่ใช่มนุษย์
ครับ
นะแต่ขณะเดียวกันก็ไม่ได้เปิดกว้างเหมือนโลกตะวันตกที่
อืม อืม
จะให้ผู้หญิงเป็นอะไรทุกอย่างได้ทั้งหมดโดยที่
อืม
อืม ไม่มีไม่ได้คำนึงถึงธรรมชาติและความแตกต่าง
อืม อืมอืม
จากผู้ชายหน้าที่ที่พึงที่ที่เหมาะสมงานการที่เหมาะสมกับเธอเนี่ยเพราะว่าเมื่อมีความแตกต่างด้านสรีระ ด้าน ความคิดความอ่านย่อมย่อมแตกต่างกันออกไประหว่างชายกับหญิง
อืม ครับ
ใช่ไหมครับดังนั้นเนี่ย ความแตกต่างตรงนี้เนี่ยเพื่อให้เกิดการเติมเต็มซึ่งกันและกัน
อืม
ไม่ใช่มาแข่งขันกัน
อืม
หาแข่งขันกันทำงานนะแต่ว่ามีการ
อืม
ความแตกต่างตรงนี้มันเติมเต็มในส่วนที่ผู้ชายขาดไปเนี่ย
อืม อืม
ผู้หญิงก็เติมเต็ม
ครับ
ในส่วนที่ผู้หญิงขาดไปผู้ชายก็ช่วยเติมเต็ม
อืมอืม
มันเป็นการเอ่อเติมเต็มซึ่งกันและกันซึ่งก่อให้เกิดการขับเคลื่อนของชีวิตและสังคมเนี่ยอย่าง อย่างมั่นคงได้
อืม
ใช่ไหมครับแต่ถ้าเราไปเอ่อปล่อยให้ผู้หญิงเรียกว่าอ้าวผู้ชายทำอะไรผู้ผู้หญิงทำทุกอย่างได้เนี่ย สภาพอย่างหนึ่งก็คือเห็นไหมครับวันนี้ผู้หญิงก็ถูกเอาเปรียบอยู่ดี
อืมอืม
เพราะเธอเป็นเธอมีความอ่อนแอมากกว่าในด้านสรีระ
อืม
ใช่ไหมครับ
ครับ
ก็ถูกเอาเปรียบอ่ะในขณะที่ให้ทุกคนทำงาน ได้ทำงานเหมือนกันบางทีผู้หญิงทำงานหนักกว่าแต่ค่าจ้างถูกกว่า
นี่แหละ
แม้กระทั่งในโลกตะวันตก
ครับ
ใช่ไหมครับทำงานในเวลาเท่ากัน นะแล้วก็เอ่อเหมือนกันเนี่ยแต่ให้ผู้หญิงน้อยกว่านะค่าจ้างเนี่ยให้ผู้หญิงน้อยกว่า
อืม อืม
ทำไมคุณเพราะคุณอาจจะมองว่าผู้หญิงอาจจะทำได้ไม่เท่าไม่เท่ากับผู้ชาย
อืม
แสดงว่าคุณยอมรับในความต่างตรงนั้น
ครับ
ใช่ไหมครับว่าผู้หญิงอาจจะบางงานเนี่ย
อืม
เขาทำได้ไม่เท่ากับผู้ชายหรอกเพราะ
อืม
โดยเฉพาะถ้าเป็นงานที่ต้องใช้แรง
อืม
ใช้กำลัง
ครับ
ใช่ครับเธอก็ทำไม่ได้
อืม
แต่บางงานก็ต้องก็ต้องยอมรับว่าผู้ชายไปทำไม่ได้เช่นกัน
อืม
ไม่ดีเท่าผู้หญิง โดยเฉพาะอย่างยิ่งงานบ้านงานครัว
อืม
งานที่การการใช้ความอดทนในการดูแลลูก
อ่าใช่
กับการที่เขาต้องทำหน้าที่ในการอุ้มท้องลูกมาเก้าเดือนใช่ไหมครับกว่าจะคลอด เนี่ย
อืม
นี่เป็นการมันต้องใช้ความอดทนอย่างสูงมาก
อืม
ซึ่งผมคิดว่าผู้ชายทำไม่ได้
ครับและโดยเฉพาะตอนนี้นะทั้งทั้ง
สมมติให้ผู้ชายท้องนะ
โอ้โหอาจารย์
คงจะเอ่อจะว่าเก้าเดือนเลยนะเดือนหนึ่งก็คงจะอยู่ไม่ได้
คือที่เราพบเราเจอนะครับถ้าทำกิจกรรมกับผู้หญิงผู้หญิงเนี่ยนะครับอาจารย์นะครับจะแค่นั่งนั่งฟังอดทนอ่าไม่แค่นั่งฟังโต๊ะครูบรรยายเนี่ยอาจารย์นะครับ
ครับ ผู้ชายทำไม่ได้
ผู้ชายผู้ชายจะนั่งนานๆนั่งนานๆไม่ก็ได้
ครึ่งชั่วโมงก็แทบจะ เออเราจะเห็นว่าบรรดาแม้กระทั่งผู้นำศาสนาเนี่ยนั่งฟังสัมมนานั่งนานไม่ได้ครับประมาณครึ่งชั่วโมงออกไปสูบบุหรี่บ้างอะไรบ้าง
ครับ
ใช่ไหมครับแสดงว่าไม่มีเลยความความอดทนน้อยมาก
ครับครับ เนี่ยเราพูดถึงความอดทนผู้หญิงจะ
ความอดทนน้อยมากและความอดทนผู้หญิงจะมีความอดทนสูงกว่า
อืม ครับ
เพราะเธอต้องทำหน้าที่ที่จะต้องแบกรับภาระ ที่ใหญ่หลวงก็คือการ การอุ้มท้อง
อืมอืมครับ
นะครับก็คือการฟูมฟักคนคนหนึ่ง
อืม
ชีวิตหนึ่ง
อืม
แล้วก็พอคลอดออกมา เห็นไหมครับก็ต้องการที่ต้องอยู่ไฟการที่ต้องกว่าร่างกายจะกลับเข้าสู่ภาวะปกติก็ต้องเลี้ยงดูลูกอีก
ครับ อืม อืม อืม
ให้นมลูกให้ต่างๆลูกเนี่ย เหล่านี้ผู้ชายย่อมทำไม่ไม่ความละเอียดเนี่ยมันไม่เท่าผู้หญิง
ครับความ
ใช่ไหมครับดังนั้น
ครับ
งานมันก็มีงานของมันที่เหมาะสมกับธรรมชาติของแต่ละเพศซึ่งอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงสร้างไว้
อืม
และก็ทรงวางกรอบวางการทำวางกติกาทั้งหลายที่เหมาะสมกับเพศและธรรมชาติ
อืมอืม
ใช่ไหมครับดังนั้นจึงไม่ได้ถูกไม่ได้
ครับ
ในอิสลามจึงไม่ได้บังคับว่า ผู้หญิงนะครับจะต้องทำงานหนักนอกบ้านเนี่ยไม่บังคับ
อืมอืม
แต่บังคับสามี
อืม
ต้องทำ
แต่ตอนนี้ในความเป็นอืม
ขณะเดียวกันก็ให้เธอทำหน้าที่เป็นราชินี
อ่าฮะ
แห่งครัวราชินีแห่งบ้าน
อืม
เป็นในอาณาจักรครอบครัวเนี่ย
ครับ
ต้องให้ผู้หญิงเป็นราชินี ก็คือดูแลงานการทำงานซึ่งก็เหมาะสมกับธรรมชาติของเธอ
อืม
แต่ว่ายุคนี้เราก็จะเห็นผู้หญิงเออไม่ได้แล้วใช่ไหมบางทีเนี่ยคำที่บอกว่าไม่ได้แล้วอย่างนั้นเนี่ยทำไม่ได้งานบ้านอยากจะไปทำงานนอกบ้าน
อืม
นั่นเพราะการถูกหล่อหลอม จากคนรอบข้างและสังคมรอบข้างเนี่ยทำให้ผู้หญิงคิดไปว่า
อืม
ตัวเขาจะต้องอยู่นอกบ้านเท่านั้น
อืม
และมองงานการในบ้านเป็นความล้าสมัย ใช่ครับความล้าสมัยไม่ต้องผู้หญิงเก่งจะต้อง
อืม
โลดเล่นอยู่นอกบ้าน
นะ
อะไรอย่างนี้นะครับ ถ้ามันจำเป็นเนี่ยคุณออกไปทำงานนอกบ้านได้นะผู้หญิงนะ
ครับ
แต่ว่าในยามในยามสมมติว่า ถ้าถ้าถ้าเกิดว่าดูสิ ในในบ้านเมืองเนี่ยนะ
อืม
การแข่งขันและการทำงานเนี่ยมันสูง
ครับ
ใช่ไหมครับถ้าเรามีโอกาสมีมีมีอาชีพที่จะสามารถทำงานในบ้านได้ผมคิดว่าผู้หญิงทำเถอะและก็ปล่อยให้ผู้ชายเนี่ยเขาทำงานนอกบ้าน อย่าไปแข่งขันกันจนกระทั่งว่ามีตำแหน่ง
อืม
มีตำแหน่งแห่งอยู่สองสามตำแหน่งผู้ชายก็อยากต้องการผู้หญิงก็ต้องการแล้วก็แข่งกัน
ครับ ครับ
ได้ผู้หญิง ทำไมทำไมครับเพราะผู้หญิงก็เรียนเรียนความเอาใจใส่เรื่องความรู้ต่างๆเดี๋ยวนี้ผู้หญิงเขาเขาจะล้ำหน้าผู้ชาย
อืมอืม ครับ
ทำให้ทำให้ผู้ชายเนี่ยกลายเป็นคนตกงานไอ้ผู้ชายตกงานเยอะ
อืม
เนี่ยอันตรายมากนะครับกับสังคม
อื ม นี่ภาพภาพ
ผู้หญิงตกงานก็อาจจะเย็บปักถักร้อยอยู่ที่บ้านได้
อืม
ทำโน่นทำนี่ที่เหมาะสมกับความเป็นเพศหญิงได้นะอาจจะหารายได้
ครับ อืม
แต่ผู้ชายตกงานเนี่ย ก็จะให้เขาไปเย็บปักถักร้อยอยู่ในบ้าน ก็เดินเตร่ๆอาจจะกลายเป็นเหยื่อยาเสพติด
อ่า
อาจจะกลายเป็นเอ่อ ไปส่องไปสุมไปเมาแล้วก็ทำอนาจารทำอะไรที่มันมันเลวร้ายกับสังคม
อืม
ซึ่ง ก็ผู้หญิงเองก็จะกลายเป็นอันตกเป็นเหยื่อได้
ครับ
ดังนั้นถ้าสังคมเนี่ย นะครับกระตุ้นให้ผู้ชายต้องทำงานหนักนอกบ้าน ใช่ไหมครับ
อืม
แล้วอย่าให้มีการแย่งงานกัน ระหว่างผู้ชายผู้หญิงเนี่ย
อืม อืม
อะไรที่ผู้ชายทำควรทำก็ให้เขาทำ
อืม
ผู้หญิงก็ทำงานในส่วนที่เปิดมันก็จะช่วย ช่วยแบ่งเบา แล้วผมคิดว่าจะช่วยแก้ปัญหาสังคมได้
อืม
ในบางประเทศเนี่ยใช่ไหมครับในบางประเทศอ้าว ในตลาดแม้กระทั่งในตลาดสดที่เขาขายของขายอะไรต่างๆผู้ชายทั้งนั้นเลย
อืม
ในตลาดสดเนี่ยใช่ไหมครับในตลาดสดผู้ชายขายของทั้งนั้นนะ
ครับ ครับ
ผู้ชายขายของผู้ชายอะไรต่างๆคือส่วนใหญ่ผู้ชายทำงาน
อืม ครับ
ขณะที่ผู้หญิง อยู่ที่บ้านและก็อาจจะทำงานตามในรูปแบบของเธอ
อืม
นะครับในยามเศรษฐกิจดีๆเนี่ย
อืม
ก็โอเคในยามเศรษฐกิจตกสะเก็ดผู้ชายก็ยังมีงานทำที่จะเลี้ยงครอบครัวได้เพราะผู้ชายมีหน้าที่ต้องเลี้ยงครอบครัว
อืม อืม
ใช่ไหมครับแทนที่เขาจะเอาเวลาว่างไปเตะเตะ เสพเสพยาหรือทำอะไรเขาก็มีมีการมีการ
อืม
แล้วก็งานนี้เงินที่ได้มาเนี่ยก็เอาไปเลี้ยงผู้หญิงนั่นแหละ
อืม
เลี้ยงน้องสาว เราสร้างสังคมที่จะทำให้เกิดความตระหนักใช่ไหมครับว่าผู้ชายต้องรับผิดชอบนะสมมติน้องสาวไม่ยังไม่ได้ทำงานพี่ชายต้องรับผิดชอบ
ครับ อืม
พ่ออาจจะเกษียณแล้ว
อืม
ไม่ได้ทำงานแล้วแต่ถ้าพี่ชายน้องชายทำงานเขาต้องรับผิดชอบดูแลน้องสาวคือผู้ชายต้องเป็นหลักประกันให้นี่นี่คือหลักอิสลาม
ครับ อืมอืม
นั้นผู้หญิงก็จะอยู่อย่างมีเกียรติและมีศักดิ์ศรี
อืม
ไม่ใช่ เอ่อไปไปออกไปข้างนอกแล้วก็เอ่อเป็นเหยื่อเป็นถูกเอารัดเอาเปรียบถูกแทะโลมถูกนั่นถูกนี่ ถูกเอาเปรียบด้านแรงงานอะไรต่างๆใช่ไหมครับแล้วก็ไปแย่งกันปล่อยให้ผู้ชายว่างงานแล้วก็
อืม
เอ่อเป็น เป็นทาสยาเสพติดเตะเตรเฮฮาเมาแล้วก็ไปเที่ยวลวนลามชาวบ้านอะไรอย่างนี้ ซึ่งนั่นก็คือเป็นเพราะสังคมขาดความสมดุล
ครับอัลฮัมดุลิลลาห์ครับท่านผู้ชมครับนี่คือทางสายกลางนะครับทางสายกลางตามพระบัญชาของพระผู้เป็นเจ้าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาตามแบบอย่างของบรมศาสดานบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับที่อาจารย์ดอกเตอร์วิสุทธิ์บิลลาเตะนะครับได้อธิบายความทำความเข้าใจนะครับด้วยความปรารถนาดีนะครับเนื่องในวันสตรีสากลนะครับบุรุษเพศนะครับต้องให้ความสำคัญ
นะครับ
กับสตรีเพศผู้หญิงนะครับและก็ทางสายกลางเลยด้วยความปรารถนาดีครับจากรายการสำนักจุฬาเบิกฟ้าอิสลามวันนี้ผมฮะยีดาวุฒวุฒมัดอดัมพร้อมอาจารย์ดรบินอาจารย์ดรวิสุทธิ์บินลาเตะนะครับพร้อมกับทีมงานรายการสำนักจุฬาเบิกฟ้าอิสลามขอจากลาท่านผู้ชมเพียงเท่านี้ครับจนกว่าจะพบกันใหม่อินชาอัลลอฮ์วะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
สมัครสมาชิกทีวีสำนักจุฬาวันนี้ พิเศษเพียง หนึ่งพัน บาทต่อปี รับบัตร ไอพลัส เอกสิทธิพิเศษสำหรับทีวีสำนักจุฬา รับส่วนลดจากร้านค้าชั้นนำที่ร่วมรายการ พร้อมรับสัมมนาคุณการประกันอุบัติเหตุจากทิพยตากาฟุนตามเงื่อนไขที่กำหนด สอบถามรายละเอียดได้ที่ call center โทร ศูนย์ แปด สี่ เจ็ด สี่ สี่ หนึ่ง หนึ่ง หก หก หรือศูนย์บริการธุรกิจโทรทัศน์สำนักจุฬาราชมนตรีใกล้บ้านท่าน